ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการบวกลบทศนิยม ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะ คุณครูจะเริ่มที่การบวกทศนิยมค่ะ การบวกทศนิยมนะคะ จะใช้วิธีตั้งหลักของตัวเลขแล้วก็จุดทศนิยมให้ตรงกันค่ะ แล้วก็ค่อยบวกตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกัน ถ้าผลบวกได้เกิน 9 ให้นักเรียนนำไปรวมกับหลักข้างหน้าเหมือนการบวกจำนวนนับทั่วไปนะคะ หรือจะพูดกันง่ายๆก็คือให้นักเรียนตั้งหลักของตัวเลขให้ตรงกัน และตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกัน แล้วบวกกันได้ตามปกติเหมือนกับการบวกจำนวนนับได้เลยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ 32.36 บวกด้วย 25.86 ค่ะ เขียนแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนนำตัวตั้งมาเขียนก่อนเลยคือ 32.36 บวกด้วย 25.86 ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูเขียนตัวเลขให้ตรงหลักกัน แล้วก็จุดทศนิยมก็ตรงกันค่ะ หลักหน่วย หลัก10ตรงกัน หลักส่วน10และหลักส่วนร้อยก็ตรงกันค่ะ เมื่อเขียนตรงกันทุกหลักแล้วนะคะ นักเรียนก็บวกกันเหมือนการบวกจำนวนนับปกติได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นที่ตัวบวกด้วยนะคะ มาเริ่มบวกกันเลย เริ่มจากหลักที่อยู่ทางขวามือนะคะ6บวก6เป็น12 ค่ะ ใส่2ทด1นะคะ ต่อไปค่ะ3บวก8ได้เท่ากับ11บวกกับตัวทด1เป็น12ใส่2ทด1นะคะ เมื่อผ่านจุดค่ะ นักเรียนเติมจุดได้เลยนะคะ เมื่อผ่านจุดทศนิยม ตำแหน่งของจุดทศนิยมก็จะต้องตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะ หลักหน่วย2บวกด้วย5เท่ากับ7บวกกับตัวทดอีก1เป็น8นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ3บวก2ได้เท่ากับ5เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ที่ผลลัพธ์2เส้นนะคะ ได้แล้วค่ะคำตอบในข้อนี้คือ ไปดูตัวอย่างที่2กันค่ะ 92.462 บวกด้วย 13.59 ค่ะ เขียนวิธีทำมาก่อนเลยนะคะ ตัวตั้งคือ 92.462 ตัวบวกคือ 13.59 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่านักเรียนจะต้องเขียนเลขให้ตรงหลักกันและจุดทศนิยมจะต้องตรงกัน ถ้าตรงที่ไม่มีตัวเลขนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ ให้นักเรียนเติมเลข0ลงไปได้เลยค่ะ นะคะ ได้แล้วนักเรียนก็ทำการบวกกันได้เลย โดยเริ่มจากหลักทางขวามือก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น2บวก0ได้2 6บวก9ได้15ค่ะ ใส่5ทด1 4บวก5ได้9บวกกับตัวทด1เป็น10ค่ะ ใส่0ทด1นะคะ เมื่อผ่านจุดนักเรียนก็เติมจุดทศนิยมลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ2บวก3ได้5กับตัวทด1เป็น6นะคะ แล้วก็9บวกกับ1เป็น10ได้แล้วค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต่อไปไปดูการลบทศนิยมกันบ้างนะคะ การลบทศนิยมค่ะ มีวิธีการหาคำตอบก็คือใช้วิธีการตั้งหลักแล้วก็จุดทศนิยมให้ตรงกันเหมือนกับการบวกนะคะ แล้วก็ลบจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกัน ถ้าตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ให้นักเรียนกระจายจากหลักข้างหน้ามาเหมือนกับจำนวนนับปกติเลยค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ คือตั้งเลขให้ตรงหลักกันนะคะ แล้วก็ตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกัน แล้วก็ลบกันเหมือนกับที่เราลบจำนวนนับได้ตามปกติเลย ไปดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่1ค่ะ 3.35 ลบด้วย 2.19 เหมือนเดิมค่ะ เราเขียนวิธีทำมาก่อนนะคะ ตัวตั้งคือ 3.35 ค่ะ ตัวลบคือ 2.19 นักเรียนตั้งเลขให้ตรงหลักกันนะคะ เมื่อเขียนแล้วขีดเส้นใต้ที่ตัวลบ 1 เส้นค่ะ แล้วก็ลบกันได้ตามปกติเลยนะคะ หลักแรกค่ะ เริ่มจากหลักทางด้านขวามือ อย่าลืมนะคะว่าถ้าตัวตั้งมันมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ให้นักเรียนกระจายกันได้เลยเหมือนกับการกระจายจำนวนนับปกตินะคะ ตัวนี้ค่ะ 5 น้อยกว่า 9 ลบไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ไปยืมจาก 3 มานะคะ ยืมมาจาก 3 3 ก็จะเหลือ 2 5 ก็จะเป็น 15 ค่ะ แล้วก็มันมากกว่าตัวลบแล้วนะคะ ก็คือลบได้ตามปกติเลย ก็เป็น 15 ลบ 9 เหลือ 6 นะคะ หลักถัดมาค่ะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 ผ่านจุดก็เติมจุดนะคะ 3 ลบ 2 เหลือ 1 ค่ะ ได้คำตอบแล้ว ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 1.16 นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่2นะคะ 191.5 ลบด้วย 56.41 เขียนวิธีทำค่ะ ตัวตั้งค่ะ 191.5 ลบด้วย 56.41 นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวตั้งของเราเนี่ยในหลักส่วน1หลักส่วนร้อยนะคะ ไม่มีตัวเลข เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้าตรงไหนไม่มีตัวเลขให้นักเรียนเติมเลข0ลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเติมเลข0ลงไปแล้วค่ะ มีตัวเลขครบทุกหลักแล้ว นักเรียนก็ลบกันได้ตามปกติเลยนะคะ ถ้าตัวตั้งมันมีค่าน้อยกว่าตัวลบ นักเรียนก็กระจายหรือยืมจากตัวข้างหน้ามาเหมือนกันลบจำนวนนั้นได้ตามปกติเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 0 มันน้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นยืมจากตัวด้านหน้าเลยค่ะ ก็ยืมเข้ามาค่ะ 5 เขายืมไป 1 ก็จะเหลือ 4 นะคะ แล้วก็ 0 ก็จะเท่ากับ 0 ก็จะมีค่าเป็น 10 10 ลบ 1 เหลือ 9 ค่ะ 4 ลบ 4 เหลือ 0 ผ่านจุดทศนิยมตรงนี้ค่ะ ก็เติมจุดลงไปเลยค่ะ ต่อไป 1 ลบ 6 ลบได้ไหมคะ ถ้าลบไม่ได้ก็ยืมจาก 9 เลยค่ะ 9 เขายืมไป 1 ก็จะเหลือ 8 นะคะ แล้วก็ 1 ยืมจาก 9 มา ก็จะเป็น 11 นั่นเองนะคะ 11 ลบ 6 เหลือ 5 ค่ะ แล้วก็ 8 ลบ 5 เหลือ 3 1 ไม่มีตัวลบก็ชักลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วค่ะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น คำตอบข้อนี้ก็คือ 135.09 นั่นเองค่ะ ไปดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ 200 ลบด้วย 153.47 ค่ะ เขียนวิธีทำเลย ตัวตั้งของเราคือ 200 นะคะ ลบด้วย 153.47 เหมือนเดิมค่ะ ถ้าตรงไหนที่ไม่มีตัวเลขนะคะ ให้นักเรียนเติมเลข0ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าตัวตั้งอย่างในข้อนี้ตัวตั้งเราไม่มีทศนิยมถูกต้องไหมคะ นักเรียนก็เติมจุดทศนิยมแล้วก็ใส่0ลงไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าขีดเส้นใต้ที่ตัวลบด้วย1เส้นเนี่ยค่ะ เติม0ลงไปแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นมีครบทุกหลักแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำการลบได้ตามปกติเลย หลักทางด้านขวามือค่ะเป็น0ซึ่งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ ลบไม่ได้นักเรียนก็ยืมค่ะ ซึ่งตัวข้างหน้ามันไม่มีถูกต้องไหมคะ ก็ยืม ยืม ยืมถัดมาเรื่อยๆเลยมาขีดกันค่ะ ยืมตัวข้างหน้าก็ยังไม่มียืมถัดมาไม่มี ยืมมาอีกก็ยังไม่มีจนมาถึงเลข2ค่ะ 2เขายืมไป1ก็จะเหลือ1ตรงนี้ยืมมาเป็น10นะคะ แต่ถูกตัวข้างหลังยืมไป1ก็จะเหลือ9ตัวถัดมาก็จะเหลือ 9 ตัวนี้ก็เหลือ 9 และตัวสุดท้ายก็จะเป็น 10 นะคะ โอเค ลบได้เลย 10 ลบ 7 เหลือ 3 นะคะ ตัวถัดมาค่ะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 ค่ะ ผ่านจุดก็เติมจุดนะคะ แล้วก็ 9 ลบ 3 เหลือ 6 ค่ะ 9 ลบ 5 เหลือ 4 แล้วก็ 1 ลบ 1 เหลือ 0 อันนี้เราไม่เขียนนะคะ ได้ผลลัพธ์แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะคำตอบในข้อนี้ก็คือ 46.53 นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ทดสอบความเข้าใจ แบบทดสอบความเข้าใจในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องการบวกลบทศนิยมนะคะสำหรับนักเรียนที่ได้แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ไปแล้วค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 67 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องการบวกลบทศนิยมค่ะทำลงไปในแบบฝึกหัดได้เลย แล้วก็ก่อนส่งนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ด้านบนแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดได้เลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในงานก่อนส่งทุกครั้งหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ